จับมือกันหน่อย จับมือพอแล้วจับนานไปแล้วเอาละเอาละ ไหนดูสิไหนดู อะไรยุ่ยติดมือมาเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอาการออก จ้าจ้า หนังกำพร้าป้าหลุดแล้วฮะขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ นะเอาฝั่งนี้มั่งไม่ได้เดินไปเลยร้อนนะสิท่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่น้อยใจเหรออย่าน้อยใจเลยไม่ไหวง้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ อ่ะแขกไปใครมาแวะชมร้องเพลงก่อนได้นะฮะเดี๋ยวเสร็จจากผมมีพี่จ๊ะต่อนะฮะสนุกสนานแน่นอนวันนี้ โอเคไหมจ๊ะโอเคนะ ขอบคุณครับอ่ะอ่านนี้ก่อน ได้ครับได้ครับโอเคนะ ครับใครแหวนเหลือให้มือกลองได้นะครับมือกลองช่วงนี้ ขัดสนนะฮะ ขอบคุณครับ โอ้โหแม่เขาหัวเราะสะใจมากพี่ ขอบคุณครับเขาไม่ได้หัวเราะว่าเออเดี๋ยวจะให้แหวนนะเขาเยาะเย้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเอาถ่ายหน่อย อ่ะมาต่อเลยจ้ะ